ที่ที่เราจะไปเนี่ยเป็นโรงเรียนกลางน้ำครับ ก็มีนักเรียนอยู่ 5 คน แล้วก็มีครูอยู่คนหนึ่งก็ใช้ชีวิตกันกลางน้ำการเดินทางของนักเรียนค่อนข้างลำบากครับผมก็คือทางน้ำทางเดียวเลย ครูก็ต้องนั่งเรือจากแผ่นดินใหญ่เพื่อไปสอนนักเรียนเหมือนกัน
อย่างผักตบชวาเยอะๆนี่ทางมาลำบากผู้ปกครองบอกผมเลยคุณน้อยไม่ต้องลงมาก็ได้ ไม่ต้องเรียนก็ได้เขา ก็ไม่เห็นความสำคัญของนักเรียน แต่ถ้าผมมานี่ผมก็พยายามไล่บอกเด็กๆว่ามาแล้วไปรับเด็ก
เราก็เลยเดินทางไปสำรวจนะครับ แล้วก็ได้ข้อสรุปว่าสภาพแพโรงเรียนก็เก่าแล้วแหละหลายสิบปีแล้วครับ พวกเราอินฟลูสายช่างนะครับ ก็จะนั่งเรือข้ามน้ำเพื่อไปซ่อมแพโรงเรียนให้น้องๆกัน แล้วก็จะมอบทุนการศึกษานะครับ แล้วก็อาจจะมีแชร์ประสบการณ์ต่างๆ ที่เรามีให้น้องๆฟัง
กิจกรรมที่เราจะทำก็มีซ่อมพื้นที่ผุพังแล้วก็ซ่อมหลังคาแพ
สำหรับใครที่อยากสนับสนุนพวกเราก็ยินดีครับ
กิจกรรมนี้นะครับผมเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับผมแล้วก็เป็นครั้งแรกนะครับที่อินฟลูสายช่างนะครับผมมารวมตัวกัน แล้วก็จะไปช่วยเหลือน้องๆครับ ก็อยากจะให้พี่ๆนะครับมากันเยอะๆครับ
ด้วยความที่เขาหาปลาเขาอะไรเขาก็อยากอยู่กันเป็นส่วนตัว ถ้าดูเหมือนครอบครัวเราก็เหมือนเลี้ยงลูก ถ้าเหมือนครู ก็ต้องสอนให้ครบทุกวิชา เพราะอยู่คนเดียว ผมก็เลยคิดว่าอยากจะเปลี่ยนห้องครัวเราเนี่ยไปไว้อีกหลังหนึ่งก็เลยจะอยากไปซ่อมหลังนั้น ไปซ่อมนะก็แค่เปลี่ยนพื้นหน้าแพเฉยๆมันผุ แนวความคิดของผมก็คือจะเอาเหล็กประมาณเหล็กกล่องหน้าสี่สักสองเส้นยิงยาวแล้วก็ไม้กระดานไม้แป้นเมตรหนึ่งเนี่ย เมตรแล้วก็ตีปูไปแค่นั้นครับผม
โรงเรียนนี้มีกันอยู่5คนนักเรียนเรียนรวมกันทุกชั้นคุณครูก็มีอยู่คนเดียวนักเรียนกินนอนกันอยู่บนแพเลยค่ะพวกเราก็ต้องไปนอนบนแพเหมือนกัน
บางทีป.1 อาจจะเก่งกว่าป.5 ด้วยซ้ำ <laughs>
<laughs> เออดีเนาะ
เวลาที่นี่ผมสอนแบบคละชั้นนะครับสอนน้องอนุบาลให้งานน้องอนุบาลสอนป.1 ให้งานน้องป.1 แล้วก็ไล่มาป.5 ป.6 เสร็จจากป.6 ให้งานป.6 แล้วก็ไปสอนอยู่กับน้องอนุบาลน้องป.1 เพราะเริ่มหัดใหม่ ถึงเวลาทำกับข้าวก็ให้งานให้พี่ดูแลน้องน้องดูแลพี่
เรียนแบบเขาเรียกอะไรบุฟเฟ่ต์เรียนแบบบุฟเฟ่ต์อนุบาลยันป.6
<laughs>
หลักๆก็จะเป็นงานซ่อมพื้นทำกันศาสตร์งานไฟแล้วก็ทาสีครับ
คือตอนนี้มันดึงไม่ออกแล้วผมจะเปลี่ยนตรงนี้ในแนวคิดผมอ่ะเอาเหล็กกล่อง2เส้น ยาวมาสักแล้วก็ตีไม้ อย่างนี้เลยครับผม
เอาเหล็กมาใส่เอาไม้วางใช่ไหม
แค่นั้นครับผมทำหลังคาถ้าแบบตั้งโครงเหล็กขึ้นแล้วก็เอาแผ่นอะไรที่มันขนง่ายๆมาตี ตั้งนี้พอให้มันมาเป็น ที่ล้างถ้วยล้างจานตรงนี้
อ๋อได้
เพราะผมจะทำครัวในห้องนี้เลย
ไม่
อาจจะมีพื้นอย่างพื้นพวกนี้ครับผมที่มันเก่ามันชำรุดอาจจะได้ซ่อมแซมบ้างนี่
ครับ
อย่างพวกนี้ข้างในเนี้ยที่เคารพธงชาติที่กระโดดน้ำที่ว่ายน้ำเด็กๆน้ำใสช่วงไม่มีพายุ
อ๋อ
บ่าย 3:30ผมจะให้เด็กหัดพายเรือหัดว่ายน้ำเพราะเราส่งเด็กไปโรงเรียนกีฬาด้วยเคยมีเยาวชนทีมชาติจบจากนี้ก็มีหลังนั้นจะเป็นของเด็กนักเรียนหลัง
อ๋อ อ่า เหรอไปดูได้ไหม
สีฟ้าที่สร้างใหม่ที่ต้นปีไฟไหม้ก็จะ เด็กอนุบาลตอนนี้ยังไปกับน้องป.1 นอนบ้างไปกลับบ้างแต่พี่คนโต3คนเนี่ยนอนตลอด
เด็กก็คือผ้าขาว ถ้าเรามอบสิ่งดีๆให้เขา เขาก็จะเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดี พวกเรามาช่วยกันได้ครับ คนละไม้คนละมือมันก็เป็นพลังอันยิ่งใหญ่ได้
เราก็จะมีกิจกรรมสอนงานช่างเล็กๆน้อยๆให้กับน้องๆนะครับเผื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆได้ครับ
สำหรับการเดินทางนะคะ เราต้องขนของขึ้นเรือไป 45 นาทีค่ะ พวกเราจะต้องขนเครื่องมือและวัสดุไปทางน้ำผ่านเขาผ่านหน้าผาผ่านแพชาวบ้าน บรรยากาศดีเหมือนนั่งเรืออยู่ภูเก็ตเลยค่ะ
ไม่มีทั้งสัญญาณ Wi-Fi ไม่มีทั้งโทรศัพท์ก็ดีเหมือนกันครับเหมือนได้ไปย้อนยุคพวกเราก็อยากจะคืนสิ่งดีๆให้กับสังคมบ้าง
โดดน้ำหาปลาทำกับข้าวกินกัน น่าจะเป็นช่วงมกราหน้าหนาวด้วยสิ บันเทิงละงานเนี้ย
น้องๆเขาอาจจะแชร์วิธีการหาปลาให้เราก็ได้ ส่วนเราก็แชร์วิธีการเป็นอินฟูให้น้องๆเขานะครับแลกกันแลกกัน
พวกเราอินฟลูสายช่างนะครับผมก็ดีใจนะครับที่จะได้นำทักษะงานช่างนะครับมาช่วยเหลือน้องๆครับ
อาจจะลำบากนิดนึงแต่ว่าสนุกแน่ นี่เป็นกิจกรรมแรกที่พวกเราอินฟลูสายช่างจะออกไปช่วยน้องๆกัน
ก็สำหรับห้างร้านใดหรือว่าแบรนด์สินค้าใดที่ต้องการสนับสนุนเราก็ยินดีนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปซ่อมแพโรงเรียนให้น้องๆกันที่โรงเรียนก็จัดสรรจังหวัดลำพูนครับ